สวัสดีครับผมร้าน ANC ปลาคาร์ฟนะครับผม อ่าชุดนี้เป็นคาร์ฟจากพัดนะครับผม เป็นปลาสังเก้นะครับผม สวยนะครับผม บอกเลยว่า สวยนะครับ ชุดนี้ก็ได้ทำการปิดนะครับผมมีลูกค้านะครับผม ได้กะได้ทำการจองนะครับผมชุดนี้ คีบหางยาวสวยครับก็จะมีบางนิดหน่อยครับที่แตกครับผมเกิดจากการขนย้ายอ่า การขนย้ายครับผม ก็เลี้ยงไปสักระยะหนึ่งก็จะขึ้นมาเหมือนเดิมครับผม อ่าส่วนพี่ๆ เอฟ ซี ท่านไหนที่สนใจก็ยังมีนะครับผมในตู้นี้นะครับ นี่น้ำขุ่นนะครับผมพอดีเมื่อวานถ่ายน้ำครับผมแพ้น้ำนิดนึงครับก็เลยใส่ยาเหลือง กันหน่อยตอนนี้ดีขึ้นเยอะแล้วครับผม ก็น้องปลาก็ได้ทำการย้ายมาจากที่บ้านนะครับมาลงที่ร้านก็จะ มีอาการนะครับผมปรับน้ำหน่อยครับ นี่แข็งแรงนะครับผม ในตู้นี้นะผมขนาด สามสิบถึงสามสิบห้า เซนนะครับผมไม่รวมโคนหางนะครับผม เหลืออยู่ประมาณ สิบสองถึงสิบสาม ตัวได้ครับในชุดนี้ นะดูคีบครับยาวสวยครับผม ก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะครับผม ราคานะครับผมตัวละหกร้อยเท่านั้นนะครับผม สวยๆแบบนี้นะครับผม ไม่ค่อยมีบ่อยนะครับไซส์ขนาดนี้ อ่า ANC ปลาคาร์ฟก็ได้ทำการกากโลกแล้วละครับผมไปเกือบนี้ก็มาเกือบสองทีแล้วครับผม ตอนแรกลงมาขึ้นมาจากบดินก็จะมีพวกปรสิตครับผมพวกเห็บกับสมอปึงใสครับผม ติดมากับน้องปลาครับก็ทำการคลีนมาครับรอบนึง ก็จะหายหมดแล้วครับผม ยังไงก็ฝากร้านเล็กๆด้วยนะครับผม กับ ANC ปลาคาร์ฟนะครับผม